มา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 แฮกแฮกเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ชัดเลยโจ้ เมีย
เฮ้ยมันมาแม่งเลย เดี๋ยวกูจะตอบเมียโชว์เพื่อนแม่งเลย
ไอ้เจ้า วันวันกินแต่เหล้า ไม่คิดจะทำอาหารแดกบ้างหรือไงฮะ
นี่มึงกล้าขึ้นเสียงใส่กูเหรอ เดี๋ยวกูหลังแหวนแม่งเลย
หลังแหวน หลังแหวนเหรอ หลังแหวน เป็นยังไงนะมึง
เฮ้ย เฮ้ยแมน แผ่นดินไหวเหรอวะ
แผ่นดินไหวอะไรล่ะตีนกูเนี่ยหรือมึงจะเอาอีก
เฮ้ยเด็ก มึงใจเย็นๆก่อนดิวะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้นี่
มึงหุบปากไปเลยไอ้แมน พวกมึงนี่วันๆน่ะกินแต่เหล้า ไอ้พิมพ์ เมียมึงตามหาทั่วตลาดแล้วเนี่ย มึงรู้ไหม ตั้งวงแต่หัววัน ไม่คิดจะทำอาหารแดกกันเลยเหรอพวกมึงอะฮะ
เอ้ย งั้นกูขอตัวกลับก่อนว่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เบาๆเดี๋ยวเมียจ๋า เดี๋ยวผัวก็หัวใจวายตายหรอก
วายตายมึงมาดีเลยนะมึงกลับบ้านกับกูเดี๋ยวนี้เลยนะ มา ลงมา มาเลยนะ มาเลยนะ
ไอ้อย่าเว้ยไอ้
มันกินแต่เหล้า
ยอดมนุษย์เมียเลย
ผักจ้าผักสดๆจ้า กูให้มึงมาขายผักช่วยกูไม่ใช่ให้มึงมาลา
อะไร อะไร ใครหลับ ยังไม่ได้หลับซะหน่อย
ไม่ได้หลับ เดี๋ยวพวกมึง ผักจ้าผักสดๆจ้า ผักสดๆไหมจ้า
เท่าไหร่คะแม่ค้า
เอากี่กรัมดีจ้าคนสวย
เดี๋ยวผู้หญิงไม่ได้เลยนะมึงอะ
กรัมจ้า
งั้นเอานี่ก็แล้วกันค่ะ เท่าไหร่คะ
ถุงใบใหญ่ๆนี่ทำไมมึงไม่ใส่ โอ้จริงเลยมึงนี่ เท่าไหร่ล่ะบอกเขาด้วย
ทั้งหมด60 บาทจ้ะ
นี่ค่ะ
ไอ้เจ้ามึงเอาเงินกูกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เจ้า โอ๊ย ขายก็ไม่ได้สักบาท ยังต้องมาทอนอีกเหรอวะเนี่ย ฮะ ไอ้เจ้า
พี่โจนี่น่ารักจังเลยนะ
หนูก็น่ารักเหมือนกัน
เดี๋ยวสิพี่โจ คนเขาก็ไม่เห็นหรอก
แถวนี้ไม่มีใครหรอกนะ
เออหนูลืมถามอ่ะ พี่ไม่มีเมียใช่ไหม
ไม่
ไม่มีใช่ไหมจ๊ะ
มีจ้ะ มีจ้ะ
ไม่มีใช่ไหม
ม
พี่โจ
ี
ทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
ใครอ่ะพี่โจ พี่สาวพี่เหรอคะ
พี่สาว กู เมียมันค่ะ เมียค่ะ
เอาไหนพี่โจบอกว่าพี่ไม่มีเมียไง
พี่ไม่ได้พูด หนูฟังผิดหรือเปล่า พี่บอกพี่มี
ไม่มีเมียเหรอ ไม่มีเมียใช่ไหม ไม่มีเมียใช่ไหม เป็นไงมึง มึงจะกลับบ้านไหมฮะมึงจะขึ้นมาไหม
ขึ้นจ้าขึ้น
มึงด้วย มึงจะลงไปกับมันไหม ฮะ
ไม่จ้ะไม่จ้ะ
ไป
ขึ้นแล้วจ้ะขึ้นแล้วจ้ะขึ้นแล้วจ้ะ
มึงขึ้นมาเลยกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย ไปดิ
ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ
เฮ้ยรอกูด้วย
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยว
ขึ้นจ้ะเดี๋ยวกลับบ้านกันนะ
ไปดิ
ไปกลับบ้านเหรอ
นี่มึงขับดีๆหน่อยได้ไหม ว้าย ไอ้เจ้ามึงขับดีๆหน่อยสิ ทำไมมันร้อนจังวะ ฮัลโหลแม่
นา นี่น้าเองนะ พอดีแม่เองล้ม หัวฟาดพื้นอะ
อะไรนะ
ตอนนี้แม่เองอยู่ที่โรงพยาบาลอะ หมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วน น้าก็เลยโทรหาเองนี่แหละ อีกอย่างค่าใช้จ่ายมันก็สูงมาก น้าเองก็ไม่มี
ได้ เดี๋ยว ฉันพอมีอยู่แหละ เดี๋ยวฉันรีบกลับไปนะ ฝากดูแลแม่ฉันด้วยนะ
น้าจะดูแลให้ดีที่สุด เองไม่ต้องห่วง
ขอบใจจ้ะ ไอ้เจ้า
ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มนานๆ จะ นะ หิวข้าวอ่ะ มีอะไรกินมั่ง
ทองในถุงนี่หายไปไหน กูถามว่าหายไปไหน มึงขโมยไปใช่ไหม ฮะ
ทองอะไร ไม่รู้ ในถุงนี้มีทองอยู่ด้วยเหรอ
มึงไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นไม่รู้เลยนะไอ้โจ้ บ้านหลังเนี้ย กูอยู่กับมึงแค่สองคน ถ้ามึงไม่เอาไป แล้วหมาที่ไหนมันเอาไปวะ มึงทำแบบนี้ได้ยังไงวะไอ้โจ้ มึงรู้ไหม กูขายผักทุกวัน กว่ากูจะเก็บเงินซื้อทองเส้นนี้ได้อะ กูต้องใช้เวลากี่ปี
เออ กูขอโทษ
ขอโทษเหรอ มึงรู้ไหม ว่าตอนนี้แม่กูนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล กูกะจะขายทองเส้นนี้ เอาไปรักษาแม่กู แต่มึงดันขโมยขายไปก่อนละ มึงทำแบบนี้ได้ยังไงวะไอ้โจ้ แล้วถ้าแม่กูเป็นอะไรขึ้นมานะ เพราะมึงคนเดียว
เออ กูรู้แล้วนะว่ากูผิดอ่ะ กูขอโทษได้ปะล่ะ
พอกันที พอกันที วันนี้ กูกับมึง เราเลิกกัน
เลิก เลิกทำไมทำไมต้องเลิกด้วย กูสัญญานะ กูจะไม่ทำตัวอย่างนี้ กูขอโทษได้ไหมล่ะ กูขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหม
โอกาสสำหรับคนอย่างมึงอะ มันหมดไปแล้ว ต่อให้มึงกราบแทบเท้ากูอะ กูก็ไม่มีวันให้โอกาสมึง มึงได้ยินไหม มึงได้ยินไหม
นะ กูผิดไปแล้วกูขอโทษ นะ กูขอโทษ ให้โอกาสอีกครั้งได้ไหมไอ้นะ นะ